I wanna be somebody else today. I wanna trade my shoes in. It ain't like me to complain, but it just
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับเราสองคนในช่วง Speed Meeting Car Club by Yes I Am ครับ
ใช่แล้ว เรียกว่าวันนี้นะเราก็อยู่กันที่ลานเดอะวอล์กเกษตรนวมินทร์เหมือนเคยแต่ว่าวันนี้นะคะเรียกว่าเป็นงานนี่เลย
ครับผม
Go Club Zoomer X Thailand ค่ะ เรียกว่าเป็นอีกงานหนึ่งนะคะ
อืม
ที่แฟนๆ ที่คลับ Zoomer X Thailand ให้ความสนใจกันเป็นอย่างมากเลย
มาก นะ วันนี้ก็เขาเป็นความสามัคคีของทางกลุ่มที่เรียกว่ารวมกลุ่มจากหลาย
ค่ะ
ๆ สายมา
อ่า
บรรยากาศ meeting เขาแจกของสนุกสนานนะครับ
อ่าใช่
แล้วก็มีของรางวัลพิเศษเซอร์ไพรส์กัน
อ่า
นะ จะเป็นยังไงไปติดตามกัน
Ain't no future in the youth. No more culture than your.
กลุ่มของผมจะชื่อกลุ่ม Alcoholic Rider ครับผม
อืม
ครับ แล้วก็จะมีเป็นแอดมินกลุ่มใหญ่ก็คือกลุ่มกูขับ Zoomer X Thailand ครับ
อืม
เคยมาแล้วนี่ Alcoholic เนี่ยจำได้ไหมเออ
ใช่ ใช่กลุ่มขี้เมาอ่ะ
งาน
ใช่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 ในงาน
งานงานตัดสไตล์ครับ
ใช่
สัตว์สไตล์ไอติมเคยเห็นเขาพาเพื่อนกลุ่มหนึ่งมาด้วย ก็เรียกว่าเป็นคนขับ Zoomer X
ก็จริงๆงานงานวันนี้ประกายมาจากงานวันนั้นแหละ
กลุ่มหนึ่ง อ๋อ
คือเราเห็นสไตล์ขึ้นมา
ที่เรียกว่าเป็นตัวตั้งตัวตีใช่ไหมคะ
เออ ก็เลยคุยกันว่า เอ้ยคุณโอเอามารวม Zoomer มาสักร้อยร้อยกว่าคันก็พอ
อ่า
เอาว่าวันเนี้ย ตอนแรกฟิต จี อี สองร้อยแปดสิบห้า คันว่าเป็นรถเยอะที่สุดในประเทศ
อ่า ใช่
งานนี้เยอะกว่าอีก
ประมาณกี่คันนะ
น่าจะประมาณสามร้อยได้ไหม
อือหือ
ได้
ได้ครับ
นะ
เรียกว่าเป็นอีกคลับหนึ่งที่มีความสามัคคีแล้วก็สมาชิกเยอะมากๆเลยทีเดียว
ให้นี่ดีกว่า ให้พูดดีกว่าว่าทำไมถึงประกายในการรวมออกมาได้เยอะขนาดนี้
มันเกิดจากความสามัคคีครับความ
ค่ะ
ครับ
ชอบในตัว Zoomer X ด้วยเหมือนกันชอบที่จะแต่ง
อ่า ค่ะ
อืม
รักรักในรถรุ่นเนี้ย
อ่า
มีเสน่ห์ครับ
ครับ
ค่ะ
มันเป็นโอกาสที่เรามารวม meeting กันเงี้ยมันมัน
อืม
meeting ใหญ่เงี้ยมันจัดได้ยากที่จะรวมได้
อ่
อืม
เยอะขนาดนี้
า เรียกว่าเดี๋ยวเราไปดูรถสวยๆกันเลยดีกว่าที่วันนี้พี่เขามาโชว์ในงานนี้ค่ะ
อ่ะ อ่ะ
เป็นยังไงวันนี้เรียกว่าอยู่กันจะมืดค่ำเลยทีเดียว
วันนี้ อยู่ใช่วันนี้อยู่กันมืดค่ำเรียกว่า
อ้อ
โหยเราทำงานกันทุกวินาที
อ้อ
เรียกว่าขับรถนี่แบบว่าคือรถเขาเยอะมากทุกคนเราก็อยากจะให้ทุกคนออกเพราะว่าเขาเดินทางมาไกลเราก็อยากให้ทุกคนแบบว่า
จริง ใช่ มีส่วนร่วมเออ
ได้ออก เออได้ได้แบบว่าได้แสดงตัวได้ ได้ให้ทุกทุกคนเห็นตัวเขาเนาะ
ใช่
ก็วันนี้ก็ต้องขอโทษทางกลุ่มด้วยนะครับอาจจะแบบว่ากิจกรรมผิดพลาดอะไรไป
ใช่อาจจะไม่ทั่วถึงบ้างอะไรอย่างงี้บ้างก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเพราะว่าเนื่องจากวันนี้รถมันเยอะเกินอัตราจริงๆแล้วก็แต่ละรถแต่ละคันก็เรียกว่ามีไฮไลท์เด็ดๆการตกแต่งเด็ดๆซึ่งเป็นสไตล์ของตัวเขาเองแล้วก็โดดเด่นกันออกไปซึ่งเราก็พยายามคัดแต่ที่แบบว่าคันเด็ดๆเด็ดๆมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันในวันนี้เออ
เนาะ เยอะมาก อ่า อืม ใช่ นะสำหรับใครที่ไม่ได้ออกก็ อย่าไปน้อยใจคิดว่าเอ๊ะทำไมรถเราไม่ได้ออกทำไมรถเขาไม่ได้ออกคือจริงๆแล้วของเราเนี่ยพยายามจะดึงความสัมพันธ์ทางกลุ่มขึ้นมาซะมากกว่านะ
ใช่ อ่ะ ใช่
อ่า
ก็เรียกว่าวันนี้ก็ความสามัคคีทางกลุ่มความสัมพันธ์ทางกลุ่มเรียกว่าเป็นที่ดีเยี่ยมมากเลยนะคะเพราะว่ากลุ่มนี้รวมตัวกันด้วย
มากโอเค
ยี่สิบเอ็ด ขับด้วยกันที่มาจากหลายสารทิศไม่ว่าจะมาจากลพบุรีสมุทรปราการสมุทรสาครโอ้โหเรียกว่า
อืม อยุธยาเออ
มากันเยอะมากมากันไกลมากแต่ด้วยความที่เขารักเหมือนกันด้วยความที่เขารักรถ Zoomer X เหมือนกันไงก็เลยเรียกว่าได้งานวันนี้นั่นเองนะ
อืม ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีครับ
อ่ะ ใช่แล้วค่ะขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีค่ะ พี พี Super Wheel ค่ะ สิงห์คอร์ปอเรชั่นค่ะลำเฮดเดอร์พระรามสามค่ะท่อใบพัดอัดอากาศค่ะแล้วก็สถานที่สวยๆแบบนี้นะคะ The Walk เกษตรนวมินทร์ค่ะ
วอเกษตรนวมินทร์นะครับ
อ่าและอย่าลืมติดตามพวกเราสองคนเนาะ
ครับได้ไทยรักนี่ช่วง
ได้ที่ไหนเลย เออ
Speed Meeting ครับ by Yes I Am นะครับ
ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ